ง่ายๆ วิธีการยกเลิกการเชื่อมบัญชีธนาคารกับแอป TrueMoney ขั้นตอนจะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station ค่ะ และนี่คือช่วง BY Story เราก็ยังคงอยู่กับแอปพลิเคชัน TrueMoney เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งทางนี้ค่ะต้องบอกไปว่าคลิปก่อนหน้านี้เราได้แนะนำถึงการเชื่อมบัญชีธนาคารนะคะ ไปแล้ว ทีนี้เราก็เลยจะมาบอกวิธีการยกเลิกการเชื่อมบัญชีธนาคาร เดี๋ยวจะแยกกันเป็นกรณีไป เพราะขึ้นอยู่กับว่าเราเคยเชื่อมบัญชีกับธนาคารใดนะคะ ซึ่งขั้นตอนเป็นดังต่อไปนี้เลยค่ะ สำหรับวิธีการขอยกเลิกการเชื่อมบัญชีเงินฝากนะคะสำหรับลูกค้า เค เค พี Start Saving นะคะ ให้เข้าไปที่เมนูฉันที่อยู่ทางด้านด้านล่างหน้าจอทางขวานะคะ เลือกไปที่บริการที่เชื่อมต่อ หลังจากนั้นกดไปที่ เค เค พี Start Saving หลังจากนั้นกดยกเลิกการเชื่อมบัญชี ในส่วนของการแจ้งขอยกเลิกบัญชีธนาคารนะคะสำหรับการเชื่อมต่อสำหรับบัญชีธนาคารกสิกรไทย ไทยพาณิชย์ กรุงเทพ กรุงไทยนะคะ สามารถทำรายการได้ผ่านช่องทาง Live Chat บนแอปพลิเคชัน TrueMoney Wallet ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยเข้าไปที่เมนูฉัน หลังจากนั้นกดช่วยเหลือค่ะ และกดแชทกับเจ้าหน้าที่ ซึ่งทั้งนี้ระบบจะแสดงหัวข้อที่ต้องการสอบถาม โดยกดตามหัวข้อและแจ้งข้อมูลรายละเอียดตามวิธีดังนี้ หน้าจอจะโชว์ว่าเป็นกดเติมเงิน กดเติมเงินเข้าบัญชี TrueMoney กดเติมเงินผ่านช่องทางธนาคาร กดผูกบัญชีธนาคาร หรือข้อสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือการกดขอยกเลิกการผูกบัญชีธนาคารนั่นเอง พิมพ์ข้อมูลที่ต้องการทำรายการยกเลิกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนกับ TrueMoney พิมพ์หมายเลขบัตรประชาชน พิมพ์อีเมลที่สามารถติดต่อกลับได้ พิมพ์ชื่อธนาคารที่ต้องการยกเลิก พิมพ์เลขที่บัญชีธนาคารที่ต้องการยกเลิกสี่หลัก
ซึ่งทั้งนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการยกเลิกบัญชีธนาคารที่แจ้งไว้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับการผูกบัญชีธนาคารกรุงเทพ เมื่อแจ้งยกเลิกการสมัครกับ TrueMoney แล้ว เรายังต้องแจ้งยกเลิกการสมัครกับทางธนาคารด้วยนะคะ จึงจะมีผลที่สมบูรณ์และสามารถผูกบัญชีใหม่ได้นะ โดยต้องทำรายการที่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงเทพเท่านั้นค่ะสำหรับการผูกบัญชีกับธนาคารกรุงไทยค่ะ เมื่อแจ้งยกเลิกการสมัครกับ TrueMoney แล้วท่านต้องแจ้งยกเลิกการสมัครกับทางธนาคารด้วย จึงจะมีผลที่สมบูรณ์ และสามารถผูกบัญชีใหม่ได้ค่ะ ทั้งนี้นะคะ ถ้าหากลูกค้ามีความประสงค์ที่จะปิดบัญชี TrueMoney ในกรณีที่ลูกค้ามียอดคงเหลืออยู่ในบัญชี แนะนำให้ใช้เงินให้หมดก่อนนะคะ และลูกค้าสามารถลบบัญชีได้ด้วยตนเองง่าย ๆนะคะ รวดเร็วผ่านแอป TrueMoney โดยเลือกไปที่เมนูฉันนะคะ ดูโปรไฟล์แล้วก็กดลบบัญชีได้เลยนั่นเองค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือขั้นตอนง่ายๆสำหรับการยกเลิกการผูกบัญชีกับทางแอป TrueMoney นั่นเองสำหรับวันนี้ BY Station คงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ